ผู้ที่ซึมเศร้า ผู้ที่วิตกกังวล ผู้ที่เป็นสมาธิสั้น ผู้ที่ภูมิต้านทานอ่อนแอ เพื่อนๆมีทางสว่างของชีวิตแล้วนะคะ ให้ไปศึกษาหาเห็ดหัวลิงมารับประทานนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ว่างๆอยู่บ้านก็หาความรู้ไปนะคะ ตามประสาผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะคะ ก็ไปพบเจอความรู้จากคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ท่านมาให้ความรู้เรื่องของเห็ดหัวลิงนะคะ หรือเห็ดยามาบูชิตาเกะนะคะ โอ้โห มีประโยชน์มากเลยคลิปนี้ของคุณหมอนะคะ ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเห็ดหัวลิงนะคะ เห็ดหัวลิงนะเพิ่งรู้จักในชีวิตจริงๆ เรื่องเห็ดหัวลิงอ่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนี้มากเลยนะคะ โอ้โห เพิ่งจะทราบเมื่อวานนี้เองนะคะ ที่คุณหมอมาให้ความรู้เรื่องเห็ดหัวลิงนะคะ เพราะในเห็ดหัวลิงนะคะ ที่เขามาแปรรูปทำเป็นแคปซูลหรือทำเป็นแบบชนิดผงชงเหมือนกาแฟเพื่อเป็นอาหารเสริมนะคะ ก็ขอบอกได้เลยนะคะว่าคุณประโยชน์ของเห็ดหัวลิงนะคะ ช่วยแก้แก้ปัญหาโรคสมาธิสั้น โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้าได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆไปติดตามได้เลยนะคะ ทาง YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆเซิร์ชคำว่าเห็ดหัวลิงนะคะ สุมาลีก็ฟังจากคุณหมอแล้วก็มีความรู้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ศัพท์บางอย่างนะคะ เกี่ยวกับสารที่อยู่ในเห็ดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษอย่าให้บอกเลยเดี๋ยวผิดผิดผิดถูกถูกนะคะ อย่างนี้สุมาลีจำไม่ได้นะคะ แต่รีบมาบอกนะคะ ว่าให้เพื่อนๆไปศึกษาเรื่องคุณประโยชน์ของเห็ดหัวลิงด้วยนะคะ ตอนนี้สุมาลีก็สั่งซื้อใน Shopee แล้ว เท่านั้นยังไม่พอ สุมาลีก็สั่งเชื้อของเห็ดหัวลิงมาสิบถุงเพื่อจะทำการเพาะเห็ดหัวลิงไว้รับประทานนะคะ ฝากเพื่อนๆไปหาชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีนะคะเพิ่งรู้จักในชีวิตจริงๆ เรื่องเห็ดหัวลิงอ่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนี้มากเลยนะคะ